สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่จะมึงจะขำทำไม แม่งเอ้ยกูบอกให้มึงหยุดขำ หยุดขำแม่ง สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่จะมา ทอดเฟรนช์ฟรายนะครับน้องๆ เดี๋ยวน้องๆรอดูเลยนะครับว่าพี่จะทอดเฟรนช์ฟรายยังไงนะครับน้องๆไปะเดี๋ยวพี่จะใส่ผงโรยด้วยนะครับน้องๆ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีผงโรยอะไรบ้างนะครับน้องๆ ไปเลยครับ โอ้โห น้องๆครับ เรามีเฟรนช์ฟรายเยอะเลยนะครับน้องๆ ดูนี่นะครับน้องๆ นี่ครับ1ถุง2ถุง3ถุง4ถุง ไม่รู้ว่าซื้อมาถมที่หรืออะไรถมตู้เย็นเลยอะครับน้องๆ เดี๋ยวพี่เอามาถุงหนึ่งแล้วกันนะครับน้องๆ ไปเดี๋ยวเราไปเลยนะครับน้องๆ เอาละครับน้องๆ ตอนนี้พี่ได้เฟรนช์ฟรายมาแล้วนะครับน้องๆ เดี๋ยวพี่จะทำการแกะเฟรนช์ฟรายก่อนนะครับน้องๆ นี่นะครับน้องๆ เฟรนช์ฟรายถุงละ 95 บาทที่แมคโครนะครับน้องๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะทอดกันกี่กรัมดีนะครับน้องๆ โอเคครับน้องๆ ตอนนี้เราก็ได้เฟรนช์ฟรายใส่ถ้วยแล้วนะครับน้องๆ เดี๋ยวเราก็ไปเปิดแก๊สกันเลยนะครับผม ไปเลยครับ วาร์ปไปเลยนะครับ ไฟไม่ติดเหรอครับน้องๆครับ เอาไอ้เหี้ยไฟมันติดอันนี้ครับ พี่เปิดผิดครับน้อง อันนี้ครับน้องครับ โอ เคนะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับ เรารอไฟร้อนนะครับ น้ำมันร้อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่เฟรนช์ฟรายไปเลยนะครับน้องๆ โอเค นี่ครับน้องๆครับ โอ้ สุดยอดเลยนะครับน้องๆ พี่ลองอันนึงตอนนี้มันร้อนแล้วนะครับน้องๆครับ เดี๋ยวพี่จะทำการใส่เฟรนช์ฟรายไปเลยนะครับน้องๆแบบฟู่เลยนะครับน้องๆครับ ฟู่เลยนะครับ โอเค โอ้โห น้องๆครับ พี่ได้ผงมาเต็มเลยครับน้องๆ อันนี้คือบาร์บีคิวนะครับ โอ้ อันนี้ครับ ชีสครับน้องๆครับ โอ้ อันนี้ครับปาปริก้าครับน้องๆ เดี๋ยวน้องๆจะโหวตอันไหนน้องๆกด1รัวๆเลยนะครับ บาร์บีคิวครับ โอ้โห1ไม่มีเลยครับ เอาชีส1ก็ยังไม่มีอีก ปาปริก้า1ก็ยังไม่มีอีก นี่ พี่ไม่รู้จะเอาอะไรแล้วนะครับ พี่พูดอะไร กูเป็นอะไรวันนี้ กูเหมือนหลุดมาหรืออะไร กูเป็นอะไร วุ๊บโอ้เราว้ามาตอนเฟรนช์ฟรายเหลืองแล้วครับน้องๆครับ โอ้ไป เราตักเลยนะครับน้องๆ นี่นะครับ นี่เขาเรียกว่า สะเด็ดน้ำมันนะครับ สะเด็ดน้ำมันนะครับน้องๆครับ โอเค น้องๆดูหน้าตาดิครับผมโอ้เฮ้ย เหมือนมีเส้น อะไรติดไม่รู้ครับ เส้นอะไรไม่รู้ครับผม โอ้ โห ไปโอ้ พี่นึกว่าหนอนครับน้องๆแต่เหยียบเฟรนช์ฟรายที่พี่ทำตกไปครับโอ้พี่เสียฟอร์มเลยครับน้องๆครับวาร์ปไปตอนที่พี่เขย่าผงเลยนะครับน้องๆครับ เอาละครับน้องๆครับตอนนี้เราวาร์ปมาแล้วนะครับพี่ใส่ผงไปบาร์บีคิวกับชีสนะครับน้องๆเดี๋ยวเราจะเขย่านะครับ baby เอ้า น้องๆมาเมื่อไหร่อะครับ พี่มานานแล้วนะครับ แต่พี่ก็ไม่รู้น้องๆมาเมื่อไหร่ พี่คุยกับใคร เสียงอะไรวะ อ๋อเสียงหัวใจพี่เต้นนี่เอง ใครมันแอบขำอยู่หลังกล้องวะเนี่ย อ๋อครับน้องๆเดี๋ยวพี่ขอตัวไปกินเฟรนช์ฟรายก่อนนะครับ น้องๆก็ทำตามได้นะครับแต่มันก็ต้องใช้ฝีมือนิดนึงนะครับเพราะเฟรนช์ฟรายเนี่ย ค่อนข้างที่จะขั้นตอนเยอะมากเลยนะครับ ก็ระวังนะครับ ก็ต้องมีผู้ปกครองคอยดูแลนะครับน้องๆครับ เอาละ ฝันดีครับน้องๆโอเค